เรียนที่ประชุมครับพิธาลิมเจริญรัฐบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับผมคิดว่าเราถึงจุดที่มันต้องหาอะไรที่เป็นรูปธรรมนะครับในการที่จะแก้ปัญหารวมถึงการประเมินความเสี่ยงให้กับประเทศไทยถ้าเกิดไม่มีการทาอะไรเลยคําถามเราอยากจะตรงไปที่ทางกระทรวงต่างประเทศครับอยากจะให้ช่วยประเมินความเสี่ยงนะครับของการที่ถ้าไม่มีการดําเนินการไปข้างหน้าเนี่ยจะมีความเสี่ยงไงกับรัฐบาลไทยบ้างนะครับเรื่อง c o m p l i c i t y to international law violation นะครับการที่เรา ไม่รู้ไม่เห็นหรืออนุญาตให้มีการส่งเสริมทางเรื่องเกี่ยวกับการเขียนค่าพี่น้องประชาชนชาวเมียนมานะครับหลายครั้งไม่ว่าจะเป็นที่พบพระตาถึงที่คุณชอบพนิกาได้พูดไว้ว่าเหมือนกับแทบจะอนุญาตให้ใช้น่านฟ้าประเทศไทยในการวนเข้ามาแล้วก็ยิงกลับไปเขียนค่าประชาชนรวมถึงการอนุญาตให้ธนาคารฟแนนซ์รวมถึงการให้มีรีซอสในการเติมน้ำมันฟิวอะไรทั้งหลายเนี่ย c o m p l e x i t y to International Law ที่ผูกพันกับประเทศไทยเนี่ยความเสี่ยงที่เลวร้ายที่สุดคืออะไรถ้าเรารู้ว่า worst case scenario หรือ o r s c e n a r i o ของเราเคืออะไรเนี่ยผมคิดว่ามันก็จะทำให้เกิดความกระตือรือร้นในห้องกรรมธิการนี้แล้วก็ในรัฐบาลมากขึ้นนะครับอันที่สองก็คือผมคิดว่าถ้าจะให้กรรมธิการตั้งไขได้อย่างเป็นรูปธรรมผมว่าเราอยากได้ report ของรัฐบาลสิงคโปร์เมื่อปีที่แล้วครับ ถ้าเราเห็นรีพอร์ตของเขานะครับว่ารัฐบาลที่นำโดยรัฐมนตรีต่างประเทศวิเวียนเนี่ยเขาทำอะไรบ้างความจริง Google ใ,ในอินเทอร์เน็ตก็จะเห็นนะครับว่าเขาตั้งคณะกรรมการแบบไหนใช้กฎหมายอะไรทำเราก็จะได้รู้ว่าเรา uh, สามารถที่จะเอาตั้งไข่จากรีพอร์ตอันนั้นแล้วก็เอามาใช้งานได้เพื่อที่จะได้ไม่ต้อง พูดวนกันไปมาตกลงอันนี้ก็โยนทางฝั่งห้องซ้ายไปโยนไปฝั่งขวาฝั่งขวายนกลับมาห้องทางซ้ายโดยที่บอกว่าเราไม่มีเบสิสในการที่จะอินเวสติเกตเรื่องนี้เอารีพอร์ตสิงคโปร์มาตั้งนะครับแล้วผมอนุมานว่าข้อมูลที่หายไปจากสิงคโปร์ถ้าเกิดมันลงชัดได้เนี่ยมันมาโผล่ที่แบงก์ไทยหรือเปล่าถ้าเกิดมันมาโผล่ที่แบงก์ไทยก็คือจากกระเป๋าซ้ายสิงคโปร์มาอยู่ที่กระเป๋าขวาไทยเนี่ยผมว่ากรรมธิการทํางานได้ง่ายขึ้นแล้วครับกระทรวงต่างประเทศทํางานได้ง่ายขึ้นครับน่าจะ,ะเป็น conclusion ของประชุมเพราะไม่ั้นมันะวนมาว่า